จับหนังสือแบบโบราณ อ่านบันทึกหน้าต่อไป แต่วันนี้นั้นมีน้องต้นกล้า น้องต้นกล้ามาเป่าโหวต มาเป่าโหวตคนนี้เป่าโหวตได้ที่หนึ่งของอำเภอเลยนะคะ วันนี้ผอมไปหน่อย เสียงก็จะเบาๆหน่อยนะคะ จับหนังสือแบบโบราณอ่านบันทึกหน้าต่อไป เสียงโหวตจากน้องต้นกล้า หรือคนใกล้จะวางใจไม่ได้แล้ว หรือเทือกแถวเถาวัลย์ก็ฟันขาหรือพี่น้องลุงป้า ย่ายายอา คือบัญชาจากสวรรค์บั่นชีวิต หรือเพราะยุคปลุกเร้าเฝ้าตลอด หรืออ้อมกอดเป็นไฟไม่สถิต หรือโทรศัพท์ที่จับต้องครองมิ่งมิตร จึงมีสิทธิ์ฆ่ากับตายทำลายล้าง หรือเพราะแสงสีฟ้านำพาร้าย หรือเพราะสหายโซเชียลเกรี้ยวกราดสร้าง หรือโรคใหม่โดดเดี่ยวเกี่ยวบางๆ จึงเลือกข้างเข่นฆ่าตายวายชีวา เพราะเสียงโหวตจากน้องต้นกล้าค่ะ แล้วบันทึกหน้านี้ก็ปิดลงค่ะ เพราะจังเลยนะคะ เพราะจังเลยลูก เก่งมาก เก่งมากอ๋ออันใหม่